สรุปผลการดำเนินงานการจัดการศึกษานอกระบบและการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา ประจำปีงบประมาณ 2566 ไตรมาส 3-4 ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ปี 2566 จนถึงวันที่ 30 กันยายน ปี 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจักราชจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2536 ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ถนนเทศบาล 4 ตำบลจักราช อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันมีบุคลากรรวมทั้งสิ้น 17 คน รายงานผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจักราชมีนักศึกษาทั้ง 3 ระดับรวมกันทั้งสิ้น 1,045 คน และได้จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 9 โครงการ เพื่อให้ผู้เรียนใช้กระบวนการกลุ่มในการแลกเปลี่ยนความรู้ ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีศีลธรรม มีจิตสำนึกจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาครอบครัวชุมชนและสังคม
ให้เธอนั้นเป็นเจ้านางต่อไป มีเจ้าชายดังดวงฤทัยเธอฝันใฝ่ แต่รักเจ้านางเหลือเกิน
จากการจัดกิจกรรมโครงการที่ผ่านมาส่งผลให้มีร้อยละผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจักราชอยู่ที่ร้อยละ 88.20 และมีร้อยละผู้เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 อยู่ที่ร้อยละ 96.61 กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจักราชจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจจำนวน 24 กลุ่ม จัดกิจกรรมการศึกษาแบบพัฒนาอาชีพชั้นเรียนวิชาชีพจำนวน 8 กลุ่ม จัดการศึกษาเพื่อเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
แต่ฉันยังคงจะเพ้อ
จัดโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล
ในสักวันก็คงต้องจางร้างไกล ขอให้เธอนั้นเป็นเจ้านางต่อ
จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต
มีเจ้าชายดังดวงฤทัยเธอฝันใฝ่ แต่รักเจ้านางเหลือเกินจะรักเรื่อยไปขอเพียงเป็นทาส
และจัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ
อย่างนี้ถึงไม่ได้เอ่ยคำรักแต่รักเพียงเธอจะรักแค่เธอผู้เดียวเป็นหนึ่งในใจดวงนี้ฉันคงไม่อาจได้เอ่ยคำ
กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจักราชจัดกิจกรรมโครงการการศึกษาตามอัธยาศัยทั้งหมด 5 โครงการ โดยมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในชุมชน
อย่างนี้ถึงไม่ได้ เอ่ยคำรักแต่รักเพียงเธอจะ
และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบออนไลน์
ในใจดวงนี้ฉันคงไม่อาจได้เอ่ยคำรักเจ้า
จากการจัดกิจกรรมโครงการที่ผ่านมา ส่งผลให้ห้องสมุดประชาชนอำเภอจักราชมีสถิติการรายงานข้อมูลด้านการส่งเสริมการอ่านของห้องสมุดประชาชน สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครราชสีมาประจำปีงบประมาณ 2566 อยู่ในระดับดีมาก ทั้งหมดคือกิจกรรมโครงการที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา จัดขึ้นให้กับผู้เรียนและประชาชนชาวอำเภอจักราช ซึ่งเราจะพัฒนางานให้มีความทันสมัย ตรงต่อความต้องการของประชาชนต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง